ตำผลไม้จ้า พี่น้องจ้า ผลไม้หลากหลายผลไม้ค่ะ องุ่นเขียว องุ่นม่วง สับปะรด ส้มนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ กล้วย อะโวคาโดค่ะ สับปะรดเหลืองๆ ฉ่ำๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ เนาะค่ะเนาะ หลากหลายมากค่ะ ผลไม้จ้ะ แครอทก็มีนะคะ แอปเปิ้ล มาจ้ะ แซ่บๆ ด้วยกันจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า กินแซ่บๆ ต่างแดนกับป้ากวางสาวโคราชในสวีเดนเด้อจ้าเด้อ วันนี้ป้ากวาง โอ้โห อย่างแซ่บน้ำลายแตกจวดๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า ไหนใครอยากกินเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ แซ่บๆ ยกมือขึ้นดูพวกแกเอ้ย มาจ้า มา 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 ตำผลไม้หลากหลายจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้โห สีสันแกเอ้ย นักๆ ปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ สับปะรด องุ่น แครอทก่อนเลยจ้ะเอ้ย แซ่บแซ่บ อะโวคาโด องุ่นม่วง แครอทจ้ะ นัวปลาร้าพี่น้องจ๋า ใส่ปลาร้าเยอะค่ะ แซ่บแซ่บ ใส่ทั้งพริกเม็ดพริกผงเลยพี่น้องจ๋า อยากแซ่บๆ วันนี้แกเอ้ย แคบหมูก็มีนิดนึงจ้ะ ไว้ล้างปาก <laughs> แอปเปิ้ล ส้ม เปรี้ยวๆ อมหวาน มา น้ำลายแตกจวดๆ น้ำฉ่ำๆ ไปเลยแกเอ้ย กล้วย มะเขือเทศ อยากกินแซ่บๆ อยากกินวะวะ พี่น้องจ๋า หัวสมองมันมึนๆ ตื้อๆ จ้ะ เพิ่งเลิกงานมานะนี่ เดี๋ยวกินแล้วสักพักหนึ่งวังวะวะ ลงโล่งเลย เดี๋ยวที่เล่าให้ฟังเด้อ ทำไมฉันจึงอยากกินเปรี้ยวแถววันนี้ สุดยอด หลากหลายรสชาติ เปรี้ยวเผ็ด หวานหน่อยๆ จ้ะ น้ำตาลเนาะ เผ็ดนำจ้ะพี่น้องจ๋า กินตอนพริกเผ็ดใหญ่เลยแกเอ้ย <laughs> ส้มร่วงขออภัย แซ่บคักแกเอ้ย <laughs> ป้ากวางจิเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้มันอาการมึนๆ งงๆ อยากกินแซ่บๆ โล่งๆ พี่น้องจ๋า วันนี้ป้ากวางทำงานเนาะ ทำความสะอาดออฟฟิศไหมหรอ ออฟฟิศก็มีพนักงานอยู่ประมาณ 30 กว่าคนจ้ะพี่น้อง แหม ป้ากวางเคียดให้หมาแกเอ้ย หมาฝรั่งแกเอ้ย ที่ออฟฟิศเนาะ พนักงานที่ออฟฟิศเอาหมามาเลี้ยง จักก็หมาพันธุ์อะไรพี่น้องจ๋า หน้ายาวๆ ตัวยาวๆ ขาสั่นๆ จ้ะ หางสั่นๆ ช่วงตัวยาวๆ ขาสั่นๆ มันพันธุ์อะไร ใครรู้บอกป้ากวางหน่อยเด้อ หน้ายาวๆ น้อยๆ ตัวก็ไม่ใหญ่เท่าไรดอกค่ะ ตัวก็กลางๆ ใครรู้คอมเมนต์ป้ากวางหน่อยเด้อ มันหมาพันธุ์อะไรแกเอ้ย เปรี้ยวก็เปรี้ยว สะใจ ป้ากวางเคียดให้หมา หมาฝรั่งน่ะ มันใจดีอยู่นะคะ มันไม่ค่อยกัดหรอก หมาฝรั่งมันไม่กัดเลยจ้ะ เพราะมันเหมือนอยู่แต่คนเนาะ แล้วมันจะชอบทักทายจ้ะพี่น้อง มันเห็นใครมันก็กระโจนใส่ กระโจนใส่ กระโจนใส่อย่างนี้นะ แล้วป้ากวางน่ะทำความสะอาดไหมหรอ แล้วป้ากวางน่ะมีทั้งรถเข็น มีทั้งเครื่องดูดฝุ่น มีทั้งทิชชงทิชชู่น่ะเต็มเลยไหมหรอ วางอยู่ตามที่ป้ากวางทำงานในออฟฟิศน่ะ แล้วทีเนี้ยหมามันก็มากระโจนใส่ มาตะปบป้ากวาง มันไม่กัดดอกค่ะ มาตะปบมาสะออนเองนะจ๊ะแกเอ้ย ป้ากวางทำงานไม่ได้เลยแกเอ้ย ของก็ระเนระนาดก็ไหนจีหมาอีก ป้ากวางก็ก้มๆ เงยๆ ไหนจะระวังหมา ไหนจะหลีกเขาอีกเนาะ หมาเขาก็รักของเขาไม่หรอ เองจะไปตีของเขาก็ไม่ได้ไม่หรอ เขาก็ถามว่าเธอโกรธหมาไหม เธอเกลียดหมาไหม ก็บอกว่าไม่เป็นไรดอก ป้ากวางจะบอกให้นะคะ ป้ากวางน่ะมีความหลังเกี่ยวกับหมา หมาน่ะเคยกัดป้ากวางมาก่อนค่ะ กัดจนเขี้ยวจมมันออกมาแล้วค่ะ ทีนี้ตั้งแต่นั้นมาตอนนั้นป้ากวางอายุ ป.4 นะจ๊ะ โดนหมากัด แล้วป้ากวางก็จำฝังใจเรื่องหมาจ้ะ ป้ากวางก็เลยไม่ค่อยชอบหมาเท่าไหร่นะคะ แล้วไอ้หมาที่ออฟฟิศมันก็มากระโจนแล้วก็มากวนป้ากวางอะ ทำความสะอาดไม่ได้เลย ป้ากวางนี่เครียดมากนะคะ วันนั้นทั้งวันเลยค่ะ ทำความสะอาด หมาคุณน่ะไม่ได้น่ารักกับทุกคนไปดอกเด้เนาะค่ะเนาะ <laughs> แล้วยิ่งป้ากวางน่ะมีความหลังกับหมาด้วยนะคะ ป้ากวางก็เลยมีความรู้สึกว่าป้ากวางถึงจะน่ารักขนาดไหน ป้ากวางก็เห็นว่าน่ารักนะคะ แต่ป้ากวางจะไม่สะออน จะไม่ไปกอดไปอะไรเขาหรอกค่ะหมาน่ะ เพราะว่าป้ากวางมีความหลังกับหมาเนาะจ้ะเนาะ แล้วป้ากวางน่ะทำงานไม่โอเคเลยค่ะ วันนี้ป้ากวางแบบปวดหัวแล้วก็มึนหัวด้วยนะคะ ก้มๆ เงยๆ หนีหมาก็หนีเนาะจ้ะเนาะ ทำไมคนที่สวีเดนเขายังรักหมาเหมือนกับว่ารักลูก เหมือนกับว่าเลี้ยงคนคนหนึ่งเลยนะจ๊ะ อ๋อ เขาจะหาเสื้อหาผ้าให้ใส่ เวลาเจอทักทายกันกอดนะ เธอเป็นยังไงบ้าง เธอหนาวไหม เธออย่างงุ้นอย่างงี้ พูดเหมือนกับว่าพูดตะเด็กน้อย พูดตะคนเลยนะจ๊ะ หมาเนี่ย คนต่างประเทศที่สวีเดนเนี่ยเขาเลี้ยงเหมือนลูกเหมือนหลานเลยจ้ะพี่น้อง เขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะคะ เขารักเหมือนชีวิตชีวิตหนึ่งเลยนะจ๊ะ เขาดูแลกระตุ้มหุ้มห่ออย่างดี แล้วเขาก็เอาไปออฟฟิศเนาะจ้ะเนาะ ความจริงก็ไม่น่าเอาไปเนาะค่ะเนาะ พนักงานก็ตั้ง 30-40 กว่าชีวิตไหมล่ะ แบบป้ากวางก็ทำงานแล้วก็ไม่สะดวกด้วยนะ หมามันกระโจนใส่อะไรใส่เนาะจ้ะเนาะ แต่สังคมเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ เขาเอาหมามาเลี้ยงที่ออฟฟิศจ้ะพี่น้อง ที่ทำงานเก่าของป้ากวางก็เคยเจอนะคะ มีอย่างนี้แหละ เอาไปเลี้ยงในออฟฟิศ แล้วก็วิ่งอยู่ในออฟฟิศอะ เดี๋ยววิ่งเข้าห้องคนโน้น เดี๋ยววิ่งเข้าห้องคนนี้ ออฟฟิศต่างประเทศมันจะเป็นล็อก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  ห้องใครห้องมันไหมล่ะค่ะ มันก็วิ่งอยากรู้อยากเห็นตามภาษาหมาเนาะจ้ะเนาะ แต่ป้ากวางน่ะทำความสะอาดไง ป้ากวางทำงานที่นั่นนะคะ ป้ากวางก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะสะดวกสบายเท่าไหร่ แล้วยิ่งเรามีความทรงจำเกี่ยวกับหมาไหมล่ะเนาะ มันก็เคยไม่ค่อยโอเคค่ะ หมาเธอเนี่ยไม่ได้ว่าน่ารักสำหรับทุกคนนะจ๊ะเนาะ <laughs> สะใจมากพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บ ป้ากวางเจออะไรมา ป้ากวางก็มาเล่าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ ประสบการณ์คนที่อยู่ในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ สังคมทุกสังคมก็ไม่เหมือนกันไหมเรา ฟังเพื่อความบันเทิง เพื่อความแตกต่างเนาะจ้ะเนาะ แซ่บคัก โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องจ๋า แซ่บคักๆ เลย เกลี้ยงเลย หมดละ สำหรับคลิปนี้ ป้ากวางสาวไทยในต่างแดน ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมป้ากวางคนไกลบ้านเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนละจ้า